3 2 1 action
อะไร
ครับสวัสดีครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลานะครับแล้วก็ตกกุ้ง นะช่วงนี้ตกกุ้งก็คงน่าจะเปิดบ้างปิดบ้างนะใช่ไหมไม้
ไม่ได้เปิดสักที
เอาไม่ได้เปิดสักที่บ่อปลาบางที่ก็เปิดบ้างปิดบ้างเว้นระยะห่าง
เออ ตอน เนี่ย ตอนนี้เริ่มตะลักสายเยอะขึ้นอ่ะเชียงใหม่ครับเชียงใหม่ไม่เกิน50แล้ว
เริ่ม อ๋อเชียงใหม่ไม่เกิน50
มันเตือนที่แล้วมันไม่เกิน20
เอาง่ายๆยังไม่ต้องไปดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะ เอาละ วันนี้เรามานำเสนอนี่ครับ ค่ายอาชิโนะ นะเป็นคันอาชิโนะเป็นคันอะไรไหม
Milestone
Milestone นะครับ Milestone เป็นคันสำหรับอะไร
หน้าดินครับ
หน้าดิน บางคนเอาไปตีไปแคสได้ไหมเนี่ย15 30ไม่รู้นะแต่บางคนเขาก็เอาไปมันก็ได้นะมันอยู่ที่คว
ไม่รู้นะ มันก็ได้อยู่
ามจำเป็นแต่ละคนน่ะบางทีไม่มีก็เอาไปได้อยากตีเอาไปแคสอยากเอาไปหน้าดินสปิวก็แล้วแต่นะฮะนะ
ใช่
เวทตามที่เห็นความยาวตามที่เห็นความยาวก็จะมีนี่9ฟุตกับ10ฟุตนะคุณไม้นะ
ใช่แล้ว
9ฟุต10ฟุตเวทเดียวกันไหม
ไว้เดียวกันครับ
เวทเดียวกันเลยคือลายสายอยู่ที่ 15-30 ปอนด์นะฮะแล้วก็เวทเหยื่อก็อยู่ที่ 80-160 กรัม คือ 80-60 หน้าดินนี่ก็ใส่ตะกร้อนะ
อ่าแล้วก็ลูกใหญ่ได้แล้ว
ลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆตีไปเป็นคัน spin ใช่ไหม
คัน spinning ครับมีรถพินรถเนี่ยใช่
มีแต่ spinning นะ เรามาแกะถุงดู 9ฟุตกันก่อนไหม
เป็นเนี่ย เป็น blank IM 8 ด้วยครับ
อ๋อแบงค์ IM8 เหนียว
เหนียวเหนียวแน่นอน
เหนียวเหนียว IM8 เคยเห็นในตัวเฟนวิกด้วย
มี
แต่เราพูดในค่ายอาชิโนะเราไม่ข้ามค่าย เดี๋ยวนอกเรื่องอีกอะ
อ่ะมาดู9ฟุต
มาดูกัน
9ฟุตก่อน
คัน9ฟุตก่อนนะฮะลายสายอยู่ที่ 15-30 นะครับเหยื่ออยู่ที่ 80-160 กรัม 80-160 กรัม นะฮะแกะมาซองเป็นซองผ้านะครับโอ้โหเนื้อแบงค์สวยมากเลยอะ
ลาย X Cross ครับ
ลายผ้า X Cross โอ้โหอันนี้ใหม่อยู่เลยยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ย
เออ
นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยด้ามก๊อกเขาเคลือบมาให้เรียบร้อย
เกือบใช่แล้วครับ
นะ ด้ามก๊อกเคลือบให้เรียบร้อยนะครับ ดูครับแต่งมาให้ด้วยแหวนใส่เพชรมาให้ด้วย เพชรปลอมนะไม่ใช่เพชรจริงนะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไปแกะมานะไม่ใช่เป็นเพชรเป็นเม็ดแบบนั้นนะฮะดู receipt ครับ receipt เป็นอะไรอ่ะ receipt ก็เขียนอาชิโน่นะฮะ คันตัวนี้ก็เป็นไง เดี๋ยวเราค่อยดึงออกได้ไหมดึงก่อน
อะไร
ดึงสไลด์ปอกก่อน
สไลด์ออกนะฮะดูไปแล้วเด้อ
ดูครับ โอ้เนื้อก๊อกสวยมากเลยเคลือบ วาวมาเลยครับไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มไป ทำก๊อกแล้วนะค่าน้ำยาก็เท่าไหร่นะ180
ใช่แล้วครับ
บาท
ถ้าเราซื้อน้ำเนี่ยเองก็ 200
คือซื้อน้ำยาเองก็200นะครับแล้วก็ค่าทำอีกประมาณ 300ค่าจ้างอีกนะฮะ
ใช่แล้ว
โอ้โหดู
เอาให้ดึงก็ได้
คุณไม้ขยับให้ นะ Milestone ครับ902ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ของ Ashino นะฮะ ชัดๆเลยเนื้อแบงค์แบบสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ระบุเลยครับ IM8 Carbon อันนี้เขียนว่าอะไร All Alloy เหรอ Technology High Modulus Graphite
ใช่ ใช่แล้ว
นะครับ นี่ครับ เวทบอกตามนี้เลย ES 902 E น่าจะย่อมาจากยี่ห้อนะ ใช่ไหม
ลื่นน่าจะลื่นอ่ะเนื้อ
รุ่นเนาะรุ่น ES 902 ลายอยู่ที่ 15-30 ปอนด์รัว 80 ถึง 160 กรัม ไกด์เป็นลายไม้
ไอ้ของเขาเองนะ
ไก ด์ของเขาเองเลย
น่าใจของเขาเอง
นะครับเนื้อแบงค์ตามที่เห็นลายแบบนี้เลย โอ้โหดูลายเนื้อแบงค์ ราคาไม่แรงแน่เลย
ไม่แรงไม่แรงครับ
นะ
นี่เอ็ก
ค่ายนี้คือคุ้มประหยัดเน้นความประหยัด
เอ็กครอสทั้งคันด้วยครับ
X Cross นะทั้งคัน
เออ
ฮะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ลิ้นติด
เออ
กินน้ำเย็นเยอะเกิน ไกด์สวยนะ
สวยครับสวย
สวยครับทนแรงดีนะตัวนี้นะเขาเรียกว่าอะไรไกด์ขาคู่ใช่ไหม
แน่นอนครับ ใช่เดี๋ยว
ไกด์ขาคู่นะฮะ เป็นลายแบบนี้ หัวจดปลาย นะครับดูปลายครับ อย่าหมุนหมุนหมุน โอ้เป็นปูดปูดเลยนะเนื้อแบงค์ปูดปูดเลยนะแต่ปูดไม่เยอะนะ
เป็นเอ็กก็เอ็กก็ครับ
X Cross ครับ X Cross อ้าวไหนลองเสียบต่อก็ดูดีกว่าคัน9ฟุต2ท่อนนะฮะ เบาไหมน้ำหนักเป็นไงบ้างใน
ก็ไม่ ก็ไม่หนักมากครับ
ไม่หนัก
กลางๆครับไม่ได้เบามาก
ใบพันกี่ใบเนี่ย
โอ้ ฝ่ายเดียวไม่ถอน
เอาใบเดียวมีทอนโอ้โหสวยแน่ๆดูดิดูแหวนบนนี่ก็แต่งสีแดงด้วยนะ
สวยครับสวยครับ สวยครับ
โอ้โดนไฟแล้วแบบยิ่งสวยออกแดดจะขนาดไหนไหม อ่ะต้องบอกไว้ก่อนนะเวลาเสียบคันเขาไม่ได้ทำออกมาผิดนะครับลักษณะการเสียบต่อ
จะแบบเนี้ย
ของรุ่นใหม่สไตล์ญี่ปุ่นนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะแบบ
ว่ามัน
เสียบต่ออย่างเงี้ย
ให้เห็นชัด ให้เห็นชัดว่ามันต่อตรงไหน
ให้ เห็นชัดนะครับว่าต่อตรงไหนคุณไม้บอกอย่างนี้นะ คือบางที่บางรุ่นเขาจะเสียบแบบชิดกันเราก็จะไม่เห็นนะแต่ตัวเนี้ยปกตินะครับปกตินะไม่ใช่แบบว่าคันทำมาไม่ดีไม่ใช่นะครับ
มันจะ อ่าใช่แล้ว
มาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ
จะออกแบบแบบนี้
ออกแบบแบบนี้ อยากงัดแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว10 ฟุตออกมาไหม
10 ออกมาก่อนมา
อ่า งัดทีเดียว
เอา10งัดทีเดียว ใครงัดเดี๋ยวผมงัดไม้จับปลาย
ไม่ได้ครับ
ช่วงนี้เราไม่ได้รีวิวเลยอะ หายไปนานเลยอะโควิดเข้าของก็ขาด อันนี้ของอาชิโน่เข้ามาเราก็รู้สึกว่า happy มากเลยสินค้าเข้าทางร้าน บริษัทไหนอยากเอาของเอามาขายที่ร้านบอกเราได้นะครับ
ถ้าแยกให้แจกยิ่งดี
<laughs> ฮะเย่
ถ้าแจกให้ก็ยิ่งดี
ถ้าแจกอะไรนะ
แจกให้ก็ยิ่งดี
อ๋อแจกให้ก็ยิ่งดี อ้าวเรามาถึง คัน10ฟุตกันบ้างโอ้น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะปกติ
ไม่ได้เยอะครับ
คันหน้าดินบางคันนี่ถือว่าน้ำหนักเยอะนะครับ
นี่กลาง
นะ ตัวนี้อาชิโน่เนื้อแบงค์สวยอ่ะคือสไตล์ใหม่ๆรุ่นใหม่ๆคันรุ่นใหม่เนี่ยคือเขาเน้นเป็นลาย
ๆใช่แล้ว
X-Cross กันเยอะมากเพราะว่า ความทันสมัยด้วยนะ ยิ่งปี 2020-2021 เนี่ย คันหลายรุ่นละที่ออกมาเป็นเนื้อแบงค์ลาย X-Cross แบบนี้
ใช่แล้ว
คือตั้งแต่คันตีเหยื่อปลอมนะที่ผมชอบเนี่ยจะเป็น X-Cross Nano คันของ Air Gear โอ้โหอันนั้นรุ่นนั้นขายดีมาก ขายดีมากๆเลยนะ มาดูครับคัน 10 ฟุต Ashino Milestone นะฮะ ตูดยาง ก๊อกเคลือบมาแบบ เคลือบ จะบอกว่าหนาก็ไม่ใช่นะเคลือบแบบสวยพอดีเลยอะ ความหนาสวยพอดีครับมาดูแหวนแต่ง รีซีทครับ รีซีทนะ ถือว่าโอเคเลยนะไม้
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราขอข้ามหน่อย มาดูนี่ตรงนี้ก็จะเขียนว่า10ฟุตนะฮะตัวนี้มาแค่9ฟุตกับ10ฟุตนะ2 ระยะนะ9ฟุตกับ10ฟุตแหวนตรงนี้ก็นี่แต่งสวยขอไม่แกะกระดาษนะ
ใช่แล้ว
พอดีมือผมนี่เปื้อนจับอึแมวมาเมื่อกี้ก็เลยเปื้อนนิดนึงนะฮะ <laughs> Milestone 10 ฟุต 2 ท่อนนะครับตรงนี้ก็จะบอก ลาย เวทสาย 15-30 รัวก็น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 80-160 กรัม 9 ฟุตกับ 10 ฟุตเท่ากันต่างกันที่ระยะ
ไว้เท่ากันใช่แล้วใช่แล้ว
ต่างกันที่ระยะนะฮะไอตัวนี่เดินได้มันได้เขียวนะแหมได้เขียวป่ะลงสีเขียวเลย ตรงนี้เหมือนกันนะครับดูน้ำยาครับ ลงน้ำยามาสวยงามนะถือว่าดีเลยนะ เนื้อแบงค์เป็นไงไหม
หนาอยู่ยังหนา
ขอดูหน้าตัดหน่อย
ยังหนายังหนา แรงยังหนา
อ๋อ ยังหนายังหนา ยังหนาไม่หนักไม่ถือว่าไม่หนักนะ
ไม่หนาไม่หนาไม่หนาครับ
น้ำหนัก
กลาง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 ครับ
กลางๆจะบอกว่าประมาณสักร้อยกว่ากรัมมะ
เกินอยู่แล้ว
เกินนะ กิโลถึงไหม
ไม่ถึงดีครับ
ไม่ถึง กิโลนี่ก็ไม่ต้องไปใช้แล้วคันเบ็ดอ่ะ
ไอ้คันตาม10 ฟุตมั้ง
คันตัน10 ฟุตยังไม่ถึงกิโลเลยมั้ง
โอ้โหมันมือแน่ล่ะ
จริงเหรอ ไหนไม้ไปอยู่ปลายคันเดี๋ยวผมถือนี่
ฮะว้าวไปนู่นสิอะหน้าทีเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> เอา9 ฟุตก่อนไหม
อ่ะก็ได้ครับเอาฝึกกันก็ได้
มาเอา9 ฟุตก่อน
อ่าได้ได้ได้
10 ฟุตเดี๋ยวไว้ที่หลัง9 ฟุตเราจะได้รู้เวทว่าเวทใกล้เคียงกันไหม โอ้โห หนักไหม
ไม่หนักครับไม่หนักไม่หนัก
ตึงมือปะ
ตึงอยู่ โอ้
แค่นี้เหรอ
แค่นี้นี่แหละ
เอางัดดิ
จ้ะแข็งแข็งแข็ง
<laughs> สั่นมีสั่น
สัน มีสันมีสัน
ไม้อย่าสั่น เอาดิ
แข็งแข็งจ้ะ พอพอพอแล้ว
เอาพออันนี้คือตัว9
แข็งแข็ง
ฟุตเวท 15 30
แข็งใช้ได้อยู่
โอ้ไม้
แข็งแข็งใช้ได้อยู่
หัวไกด์อ่ะ ปลายไกด์อ่ะเป็นรอยเลย
แข็งใช้ได้อยู่
แข็งโอเคนะตึงเลยนะ
พาวลิฟก็ได้อยู่ครับ
เมื่อกี้เราลืมดูกลางคันเดี๋ยวดูตัว10 ฟุตก็ได้
ครับ
เดี๋ยวดูตัว10 ฟุตนะเดี๋ยวเพิ่งเอาลงนะ
อ่า
ไป ต้องเอา2
จ้ะ
นิ้วละเจ็บ
จ้ะจริงๆมันต้องสองมือ <laughs> นัดคันนี้ต้องสองมือ
เอา 2 มือเลยเหรอ
ต้องสองมือ
ไอตัวนี้10 ฟุตลองดูครับ action คันนะโค้งลงมาแบบ
สวยครับ
โอ้ นู่นเลยอ่ะ
ใช่เดียวครับ
ปลาสัก5 โล 10 โลได้ไหม
โอ้สบายครับ
สบายนะสบายได้นะ
ได้สิครับ
บึกได้
ได้อยู่แข็งแข็งอยู่
สบายตัวนี้ 10 ฟุตไกด์นี่เทียบกับฝ่ามือดูไกด์
แข็ง แข็งแข็งอยู่พาวลิฟใช้ได้
ไกด์ทั้งหมดมีอยู่เท่ากันไหมเนี่ย
ไม่ดูครับไม่น่าเท่ากันครับ
นะ
ไม่เท่ากันไม่เท่ากัน
1 2 3 4 5 6 7 ตัวเท่ากัน
ฮะ
7 ตัวเท่ากัน อ่ะ เอามาดูตัว9 ฟุตนะ 9 ฟุตมีไกด์อยู่1 2 3 4 5 6 7 9 ฟุตมี7ตัวนะฮะ9
โอเค เจ็ดตัวเจ็ดตัว
ฟุตมี7ตัวแล้วก็10 ฟุตมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 ตัวเท่ากัน
ครับเท่ากัน
นะครับลองดูสมมุติว่าไกด์นะเห็นไหมความต่าง ครับ ด้ามครับ ด้ามลองเทียบกับขาดูนะ โอเคนะ
ครับ
มาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่า
ครับ
เราขอถอดก่อนได้ไหม มันวาง ครับมานี่9ฟุต น้ำหนักไม่เยอะเลยบอกไว้ก่อนเลย หน้าดินสายเขื่อนสายอ่างอบนวดอ่า
หืมอ่างอบนวดเหรอ
งอบนวด <laughs> นะ ตัวนี้บอกเลยว่า
น่ะ
ราคาดีมาก9 ฟุตราคาอยู่ที่
ดีครับ 800 บาทครับ
800 บาทนะครับ9ฟุตเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับ
และ10ฟุตอ่ะ
850ครับ
ต่างกัน50 บาท
ต่างกัน50 บาทครับ
ค่าจัดส่งบอกเลยไกด์ใหญ่ดีนะเนี่ย ใส่ท่อประมาณ2นิ้ว ใน2นิ้ว ราคาค่าส่งอยู่ที่
180ครับ
180 บาทนะครับ ทางนี้800 บาท850ค่าส่ง200ก็บวกกันก็ 1,000 ถ้า10ฟุตก็ 1,050 พร้อมส่งนะครับถ้าอยู่ใกล้หรือว่าอยู่ในเชียงใหม่ก็มารับสินค้าที่หน้าร้านได้นะครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนไม่มากได้มาอย่างละ1ลังนะครับ
ใช่แล้ว
ถ้าสนใจก็สอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ที่ร้านข้ามขอบกับคันนี่ Ashino Milestone นะครับเป็นคันหน้าดิน ใครจะไปตกอะไรก็เชิญแต่แล้วแต่นะครับเรามีสินค้ามาให้คุณเลือกแล้วนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับอยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกจุ้งบ๊ายบาย